เปียกหมดแล้วค่ะทุกคน
ไม่ได้ยินหรอก สบายดีทุกคน ตอนนี้อยู่ในระหว่างเรา อ่า กำลังรอรถเนาะว่าจะขึ้นรถ อ่า เขาบอกว่ารถออกประมาณ สามโมงครึ่งเนาะ แต่เลตประมาณสี่โมงกว่า กว่าจะมานะทุกคนบอกเลย คือลำบากยากเย็นขนาด นี่เนาะอยู่ระหว่างรอรถเนาะ พี่คนไทยเพิ่นก็ นั่งท่านำเนาะ นั่งท่านำ นั่งส่งขึ้นรถ เพิ่นย้านขึ้นบ่เป็นนำแหละ อีกอย่างเพิ่นก็ อ่า มาเฮ็ด YouTube นำเนาะทุกคน ก็เลย อ่า ทักทายเพิ่นนะ โอ้ บรรยากาศตอนเย็นนะทุกคน บอกเลยว่า โคตรดีอะ นะบอกที่จริงนะบอกเลยถ้าไปเห็นบรรยากาศตอน อ่า ได้สัม ได้ไปสัมผัสได้ไปเห็นตัวจริงนะงามมากมากนะทุกคน นี่แค่ถ่ายวิวแต่ว่ากล้องมันบ่ค่อยนี่ปานใดนะทุกคนต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ถ้ามือสั่นหรือว่ากล้องสั่นนะทุกคนหรือภาพมันบ่ชัดเจน เพราะว่าน้องออนก็ฝึกแล้วก็หัดถ่ายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะทุกคน ถ้ามีหยังผิดพลาดประการใดน้องออนก็ต้องกราบขออภัย เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเด้อจ้าก็สามารถแนะนำน้องออนได้เนาะ น้องออนจะได้ไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดียิ่งๆขึ้นไปนะทุกคน นี่น้องออนก็บรรยายไว้เนาะแต่ว่า บังเอิญว่ามันมีเสียงเพลงเนาะทุกคนน้องออนก็เลยเอามาพากย์เอานะทุกคน นี่เลยจ้า โอ้ย ก็ยัง ตอนนั่งนะก็ยังถามเขาว่ายังตอนไปตอนกลับนะนี่รถ เอ่อ เออทุกคนรถไฟยังมันคือเป็นจั่งซี้ คือมันมีแต่หัวนี่นะก็ยังงงอะ ว่ามันมีแต่หัวได้จั่งใด โอ้ สุดยอดเลยทุกคน แต่ตอนนี้ท้องฟ้ามันก็ครึ้มมาแล้วจ้า ทุกคนระวังล้อนะ ระวัง ระวังล้อฝนตกแห้งค่ะนะทุกคนคือแบบว่า เปียกเลยอะแถวนี้คือยืนยังนั่งบ่ได้เลยจะมันลบหอดทีนะ อันไงทุกคน
โอ้ใช่แอมตันเหรอโอ้ จะไหวไหม
นี่เลยทุกคนรถมาแล้ว
ส่วนที่สามเจ็ดแล้วก็สี่ห้ากำลังเข้าเทียบชานชาลาจะรอมาที่ชานชาลาที่สอง
คันนี้ใช่ไหม ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ระวังลื่นด้วยนะคะ แดดแล้วทุกคน นี่ คนคนส่ง คนส่งดิ โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะแล่น คันไหนอ่ะ เดี๋ยวไหลเลยค่ะออกเลยค่ะ โอเคค่ะ
ขึ้นกระบวนนี้ไปได้แบบได้ได้ได้ ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
ว้าว อะไรอ่ะ
เอาข้างบนเดินข้างในด้วยครับข้างบนเดินข้างในด้วย
โอ้ย <laughs> หนูเปียกแล้ว
เอาไปไปไป
เดี๋ยวถอยกัน
คันนี้อะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องไหม ต้องมาตาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงพันลุงคันนี้ห้ารู้เลย ต้องลงคันนี้ คันที่สามนี่เลยครับเบอร์สี่สิบนี่นี่
ตรงโน้นใช่ไหมคะ
ที่นั่งเลย
นี่เบอร์สี่สิบ
คันที่สาม เบอร์นี้เลย
คันที่สาม
ครับรู้เลยคันไหนนะ คันที่ห้าอยู่ชุดนู้นเลย
ทุกคนได้
ไปก่อนสามแปด
หนาว
เบอร์อะไรครับ
ตรงโน้นใช่ไหม
อันนี้ห้าอีกตู้หนึ่ง
นี่นะทุกคนขึ้นแล้วขึ้นรถไฟแล้ว แต่มันหนาวมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
การขึ้นรถไฟที่สโลพุท สโลวนที่สุดนะ เท่าที่จำได้ อันนี้คันที่สี่ อ๋อไอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โทษนะคะ โอ้โทษค่ะ นี่คน ไปบันทึก
กล่อง
นั่งรถบ่เป็น อ๋อนี่
ขบวนที่ออกจากสถานีชุมทางมาเพื่อไปและไปจุดรับส่งผู้โดยสารสถานี บางบำรุงสถานีนครปฐมตลอดสถานีปลายทางสุไหงโกลกและปาดังเบซาร์
เรื่องอะไรที่เรื่อง เรื่องอะไรครับเกียร์
สิบเจ็ด สิบ
ได้เหรอวะ
ยี่สิบเอ็ดไม่ใช่เหรอ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
Itu tiga ratus lapan. Anak kita itu satu lapan.
แล้วทำไมมันไม่ที่นั่งยี่สิบเอ็ดอันนี้ไง
สามร้อยแปดสิบ
ว้ายไปแล้ว โอเคนะทุกคนนี่ได้เลย สถานีบางซื่อโอเคเข้าไปแล้วเนาะทุกคนนี่เอง นั่งรถไฟสามร้อยเก้าหกบาท ไปนะทุกคน
Lapan ribu masa.
โอ้ยเมื่อย สโลคุณมากเลยทุกคน ใช่ไหมยี่สิบเอ็ด เจ็ดยี่สิบสอง
Biar biar kerja kerja.
บอกเลยนะทุกคนคนอื่นเขาว่าย่านนั้นย่านแบบว่าย่านมันเจ็บก้นเจ็บหยังเนาะทุกคนแต่สำหรับน้องออนคิดว่ามันบ่เป็นหยังนี่เนาะที่นั่ง ที่นั่งแบบนี้เนาะก็เหมือนเฮานั่งรถทัวร์นั่นแหละแต่ว่ามันก็สินุ่มๆมันบ่ได้แข็งเนาะที่แรกนั้นคิดว่าอ่าที่แรกน้องออนนะน้องออนคิดว่าแบบว่าว่าจั่งใดดีอะ บางคนเขาก็บอกว่ามันเป็นไหมเนาะนี่ที่จริงมันบ่แม่นไหมนะทุกคนมันเป็นเบาะเนาะเบาะนั่งก็สบายอยู่เนาะสำหรับ สำหรับน้องออนนะมันบ่ได้มีหยังให้ยากนะนั่งเบิดคืนก็ได้เนาะทุกคน นี่เนาะวิวข้างๆวิวข้างๆมันก็สิประมาณนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าฝนตกนั่นเองทุกคน โอ้น้ำ น้ำหลั่งไหลเลยทุกคนเบิ่งพุ่นนะ นี่เลยทุกคนแนมบ่ค่อยเห็นเลย นี่เนาะทุกคนนั่น นี่เนาะทุกคนคันที่น้องอ้อนนั่งมันก็บ่ได้ลำบากมันก็บ่ได้มันก็มีมันก็มีพัดลมอยู่เนาะทุกคนบ่ต้องเป็นห่วงเด้อสำหรับน้องอ้อนคิดว่านั่งรถไฟจั่งใดคันที่มันถูกที่สุดนะทุกคนบ่แม่นว่าสิว่าเป็นอันนั้นบ่แม่นสิว่าอันนั้นห่วงของถูกนะทุกคนแต่สำหรับน้องอ้อนคิดว่ามันประหยัดที่สุดเนาะประหยัดค่าใช้จ่ายสำหรับคนอื่น จั่งใดก็แล้วแต่เฮาก็เป็น เก็บประสบการณ์เนาะพี่คนไทยมันก็บอกนะที่อ่าที่น้องอ้อนที่น้องอ้อนอยู่หั้นเพิ่นบอกว่าอ่าเป็นหยังจั่ง อันนั้น อ้าวอันนี้คันที่หกบ่ เดี๋ยวคันที่หกหรือคันที่ห้า อ๋อคัน มันเป็นคันที่ห้าไม่ใช่เหรอ น้องสรุปแล้วน้องอ้อนนางผิดทุกคน <laughs> น้องอ้อนนางคันคันที่หกนะ <laughs> กำลังแต่ว่ากำลังเบิ่งนะว่าเป็นนางคันที่หก ที่จริงต้องนั่งคันที่ห้านะทุกคน เดี๋ยวน้องอ้อนจะย้าย ทำตามทำตามกฎเขาเนาะ เดี๋ยวน้องอ้อนจะพาไปย่างกัน ทุกคนตลาดไฟแสงสีเนาะโอ้น่าเที่ยวน่าเที่ยวมากๆเลยทุกคน โอ้ยตลาดยังคือ
ฝากกันได้เลยครับผมขนมคอนเฟกเลยครับมากันใหม่ๆนะจ๊ะ
ตลาด
คอนเฟกอร่อยครับสดใหม่ที่เจ้าเดิมลองชิมได้ครับ
อ๋อมี มีของมาขายนำนะทุกคนบ่ต้องห่วงเรื่องหิวเรื่องบ่หิว
อ้าวลองชิมเลยนะเองให้ ลูกธัญพืชครับอบน้ำผึ้งคาราเมลครับหอมอร่อยครับ
มีคอนฟอคอนเฟกนำนะทุกคนบอกเลย
มาใหม่ๆเลยครับ หวานหอมดีครับ
นึกว่าสามสิบห้า
ได้ครับสดใหม่เลยอร่อยจริงของบ้านขนมครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยนึงค่อย
เอาสักห่อหนึ่งไหมไม่เอาโหน่าจะซื้อไปอร่อย
นะคะ <laughs>
เอาไปห่อหนึ่งก็ได้
เดี๋ยว
อืมห่อหนึ่งก็ขายเอง อันนี้ของชิม
นึกว่า
<laughs> ทำไมชิมต่างหาก
นึกว่าห่อสามห้า ได้นะนึกว่าห่อสามห้า
อะไรนะครับ ห่อหนึ่งสี่สิบบาทครับไม่แพงในห้างขายตั้งห้าสิบเพราะผมก็ส่งเขาไปห่อยี่ห้าของขายห้าสิบครับ
อืม ค่อยได้กิน
ราคาส่งอันนี้ราคาขายปลีกสี่สิบบาทครับ
ตั้งสี่สิบบาทเลยเหรอ
อร่อยจริง ใช่ใช่ใช่
แพงจังเลยอ่ะ
ไม่แพงโหตลาดก็ขายสี่สิบอันนี้บริการถึงที่และของผมอย่างดีเลย
<laughs> นะทุกคน เขาบอกว่าขายห่อสี่สิบนะไม่รู้ว่าอ่าน้องออนก็บ่เคยนั่งเนาะ
ในห้างห้าสิบบาทแล้ว
<laughs> โอเคค่ะเอาห่อนึงค่ะ
เอากี่ห่อ
เอาห่อเดียวค่ะ
ได้ครับ
นะกับซอยอุดหนุนเขาเนาะทุกคน
สี่สิบบาทจ้า
อ่า
แบงค์พันเลยเหรอ
ไม่มีแบงค์อื่นแล้ว
ฮัลโหลว่าไง
นี่ทุกคนห่อสี่สิบบาทเดี๋ยวลองชิมเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขายอยู่ทันเราเปียกกันนะนึง
เดี๋ยวจะลองชิมดูซิอร่อยจริงหรือเปล่า
ฮัลโหลอร่อยจริงรับมาหนึ่งพันนะ
<laughs> ค่ะ นะห่อสี่สิบบาทบ้านขนมคอนเฟกนะทุกคน ร้านเนาะเพิ่นก็มาคอยขาย เอากะลองซื้อกินเบิ่งนะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้รอตังค์ทอนก่อนเนาะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เก้าร้อยเดี๋ยวหาเศษก่อนได้เก้าร้อยแล้ว
<laughs> รู้สึกว่ามีแต่แบงค์ร้อยนะคะ
หนึ่ง สอง
<laughs> ห้า เจ็ด
แปดเก้านี่เก้าร้อยนะครับเก้าร้อย
แปดเก้า อ่า เอาไหมจ้า อ่ะร้อยหกสิบ
ร้อยครับ
ไม่มีนะคะ
โอเคค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นี่นะทุกคน
ขนมคอนเฟกเลยครับพี่ทานอร่อยครับสดใหม่เลยจ้า
นี่เนาะสรุปแล้วน้องอ้อนนะ คือ ก็จะยืน คือจะบ่ได้นั่งบ่สถานที่นะทุกคน แต่ว่า ก็จะมีพี่ตำรวจนะทุกคนบอกว่านั่งที่ใดก็ได้ที่มันว่างเนาะทุกคน
ตอนนี้ผมยอมบอก
<laughs> ทันทีแต่พอมาเราค่อยลุกไป โอเคนะทุกคน
โอเคทุกคน จั่งใดน้องออนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย